อะไร
และหนู
เขา
เขายังบอกจะวิ่ง แป๊บสิ20 บาท
ไปจ่ายตังค์เขาเอาปิดฝา
นี่คือผานางดำแต่เราไม่ได้มากางเต็นท์เป็นกางเต็นท์เขาใหญ่มากเลยได้มีต้น โอ้สวยเลยนะ
ห้องต้นไม้มันล้มลง จะดูหินที่มันเป็นหินจมฝังดิ
ที่เกาะไหมเนาะ
นระวังหินลอยระวังหินลอยดูหินฝังอ่ะ ช้าๆครับช้าๆต้องระวังนะ
รู้แล้วต้องระวังแกมัน
อย่าไปเหยียบในน้ำอย่าเพิ่งให้เท้าเปียกสิ
ต้องข้ามนี่ไปเหรอ
ดู
โอเค
ช้าๆช้าๆหินมันลื่นนะ
ขอจับน้ำหน่อยดิเย็นป่ะ โอ้ย
ทำไมไม่นั่ง
แล้วเราก็ถึงน้ำตกสลับใจครับ
ช้าๆนะมันลื่นนะครับที่เนี่ย
โอ้อันนี้หนูเกือบตาย อะไรอ่ะ วันนี้น้ำตกสลับใจเย็นมากเลยเดี๋ยวลองจับให้ดู ไม่ใช่สิเราสัมผัสไม่จับ ขอโทษนะเพื่อนเรามาเข้ามาตัวแล้ว ภารกิจต่อไปเราจะไปเขาหัวหมอกเราจะไปดูลูกหินกันครับที่เขาเขียนไว้หรือเรียกว่า
รูปวาดวัว
ก็เรียกไม่ค่อยถูกครับเป็นรูปภาพ วัวครับ ใช่ให้ดูบรรยากาศนะครับร่มรื่นเขาหัวหมวกเลยหมูป่า
เฮ้ยหมูป่า
ใช่แต่ทำไมเขี้ยวมันเล็กจัง
ดูเขี้ยวเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้นะ
มันเล็กอะ หนูไม่อยากโดน แต่มันจะขวิดเราได้
ไปแล้ว ยังไงครับฟินไหมครับ
ฟิน อันนี้คือทางเดินเขาหัวหมวกครับ และหนูตั้งใจมากหนูเดินเพราะหนูจะเก็บแรงไว้ไม่เหมือนปู่ที่โชว์ฟอร์มแล้ววิ่งและจากนั้นแล้วก็เนี่ยมีตรงนึงที่มันโหแบบตรงเลยอะหนูปีนขึ้นมาเลย ครับนี่
คือ
เป็น เขาหัวหมวกไม่รู้ว่ามันจะหล่นไปไหน ปู่หนูปีนเร็ววะ
เร็ว